ถอยเลย ถอยเลย หยุดก่อน ทับเส้นแล้ว
โอ้โห พี่โต ไม่ถอยจอดยากจังเลยอ่ะ นี่ล้อหมุนไปทางไหนก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวก็ซ้าย เดี๋ยวก็ขวา
ใครเคยเจอเหตุการณ์แบบน้องต้าไหมครับ ถอยจอดรถไม่ถนัด และไม่มั่นใจองศาของพวงมาลัยกับล้อรถ พี่โตขอเสนอตัวช่วยกับระบบองศาการเลี้ยว ไม่ว่าจะมือใหม่มือเก๋าก็ถอยจอดได้มั่นใจกว่าเดิม ระบบนี้จะใช้งานยังไงไปดูกันครับ โดยเราจะต้องเปิดระบบนี้ก่อน ให้ใช้ปุ่มสั่งการที่พวงมาลัย แล้วไปที่การตั้งค่า เลื่อนลงมาจนถึงคำว่า การตั้งค่าหน้าจอ เลื่อนลงมาจนเจอองศาการเลี้ยว ก็ให้เพื่อนๆ กดเปิดใช้งานระบบได้เลย เมื่อเปิดใช้งานระบบเสร็จ แล้วเราเข้าเกียร์ R หน้าจอก็จะแสดงสัญลักษณ์รูปรถที่กำลังโชว์อยู่ ว่าล้อหันองศาไปตามการหมุนพวงมาลัยของเรา
ได้เลยครับพี่โต เดี๋ยวน้องต้าลองถอยจอดอีกรอบนึงดูนะครับ
โห พอมีภาพแสดงว่าล้อหันไปทางไหน ก็ถอยจอดรถง่ายขึ้นมากเลยครับพี่โต
ทีนี้จะถอยจอดแบบเอาท้ายเข้า หรือถอยจอดแบบเทียบข้างก็เอาอยู่
ระบบองศาการเลี้ยวเนี่ยมีประโยชน์สำหรับมือใหม่ที่ยังถอยจอดรถไม่คล่องอย่างน้องต้าจริงๆครับพี่โต
ใช่แล้วครับน้องต้า
อีกอย่างหนึ่งนะครับพี่โต เวลาที่เราจอดรถเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าล้อของเราเนี่ยมันตรงหรือว่ายังไม่ตรงอีกด้วยครับ ใช้ YARIS CROSS แล้วสะดวกสบายขึ้นเยอะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม TOYOTA MOTOR THAILAND กันไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย